เปิดปมร้อน MOU 2543 และ 2544 เผยความจริงของข้อพิพาทเขตแดนที่ถูกลืมจาก MOU วลีนี้มีความหมายที่ทรงพลังมาก เพราะข้อพิพาทเขตแดนจำนวนมากที่เกิดจากบันทึกความเข้าใจหรือข้อตกลงที่ไม่มีรูปแบบทางการ มักจะจางหายไปจากข่าวทั่วโลก แต่สุดท้ายก็มักจะปะทุขึ้นมาอีกครั้ง กลายเป็นความจริงที่ถูกเปิดเผยที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่งสำหรับประเทศที่เกี่ยวข้อง ตัวอย่างที่โดดเด่นที่สุดของข้อพิพาทเขตแดนที่ยังคงดำเนินอยู่และมีความตึงเครียดสูง ซึ่งมีรากฐานมาจาก MOU ที่เป็นที่ถกเถียงกันก็คือข้อพิพาทระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา ข้อพิพาทเขตแดนไทยกัมพูชา หัวใจของความขัดแย้งนี้อยู่ที่บันทึกความเข้าใจปี 2543 ว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบก ซึ่งมักเรียกกันว่า MOU 43 ประเด็นหลักคือแผนที่และสนธิสัญญา ข้อพิพาทนี้เป็นมรดกตกทอดจากยุคอาณานิคม โดยเฉพาะสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสปี 2447 และ 2450 ซึ่งกำหนดเขตแดนตามแนวสันปันน้ำ ฝ่ายกัมพูชามีพื้นฐานมาจากการตีความของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ โดยยึดถือแผนที่ที่เกิดจากผลงานของคณะกรรมาธิการไทยฝรั่งเศส โดยเฉพาะแผนที่มาตราส่วน1:200,000 ขณะที่ฝ่ายไทยในฐานะผู้ลงนามในสนธิสัญญาดั้งเดิม มักตั้งคำถามถึงสถานะทางกฎหมายของแผนที่ยุคอาณานิคม และใช้แผนที่มาตราส่วน1:50,000 ที่มีความแม่นยำกว่าสำหรับข้อเรียกร้องของตน บทบาทของ MOU ปี 2543 MOU ฉบับนี้ถูกลงนามเพื่อจัดตั้งคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือ JBC เป็นกรอบการทำงานเพื่อสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกที่ยาวประมาณ 800 กิโลเมตรอย่างสันติ เป้าหมายคือเพื่อสร้างแนวเขตแดนที่ตกลงร่วมกันและชัดเจนบนพื้นดิน โดยใช้สนธิสัญญาทางประวัติศาสตร์และแผนที่ที่เกี่ยวข้องเป็นข้อมูลอ้างอิง แต่ในความเป็นจริง MOU ไม่ได้แก้ไขปัญหาพื้นฐานว่าแผนที่ชุดใดควรมีความสำคัญก่อน กลับกลายเป็นกรอบที่ตอกย้ำความตึงเครียดที่ดำเนินอยู่ จุดปะทุที่ถูกลืมแต่เกิดซ้ำๆ แม้ว่าโลกอาจลืมข้อพิพาทเหล่านี้ไป แต่ในพื้นที่สำคัญกลับปะทุขึ้นบ่อยครั้ง โดยเฉพาะที่ปราสาทพระวิหาร ซึ่งเป็นจุดปะทุที่มีชื่อเสียงที่สุด ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้ตัดสินในปี 2565 ว่าปราสาทและพื้นที่โดยรอบอยู่ภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา และในปี 2556 ได้ยืนยันอีกครั้ง อย่างไรก็ตามการปักปันเขตแดนรอบปราสาทยังคงเป็นที่ถกเถียงอย่างหนัก นอกจากนี้ยังมีข้อพิพาทที่บริเวณปราสาทหินทราย3แห่ง ได้แก่ตาเมือนทม ตาเมือนโต๊ดและตาควาย รวมถึงบริเวณสามเหลี่ยมมรกต พื้นที่เหล่านี้มีการปะทะทางทหารอยู่บ่อยครั้งในช่วงที่ผ่านมา เพราะทั้งสองฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ในดินแดนตามการตีความแผนที่ของตนเอง การอภิปรายในปัจจุบัน MOU ยังคงเป็นประเด็นร้อนในการเมืองไทย มีกลุ่มชาตินิยมบางส่วนเรียกร้องให้รัฐบาลไทยยกเลิก MOU โดยฝ่ายเดียว แต่ฝ่ายที่คัดค้านเตือนว่า MOU เป็นกรอบทางกฎหมายทวิภาคีเพียงหนึ่งเดียวที่บังคับให้กัมพูชาเจรจา และป้องกันไม่ให้กัมพูชาดำเนินการฝ่ายเดียว หรือส่งเรื่องทั้งหมดต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศโดยตรง หากไทยยกเลิก MOU จะทำลายงานทางเทคนิคที่ดำเนินมานานกว่า2 ทศวรรษ ในการจัดตั้งหลักเขตแดนที่ทั้งสองฝ่ายเคยตกลงกันไว้ ข้อพิพาทอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ MOU ในขณะที่กรณีของไทยกับกัมพูชาเป็นประเด็นเขตแดนทางบก แต่ข้อพิพาทที่ถูกลืมอื่นๆมักเกี่ยวข้องกับเขตแดนทางทะเลและการแบ่งปันทรัพยากร ซึ่งอยู่ภายใต้ MOU หรือข้อตกลงที่คล้ายคลึงกันที่หยุดชะงักลง MOU ทางทะเลไทยกับกัมพูชา 2544 MOU ฉบับนี้ได้รับการลงนามเพื่อจัดการพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนทางทะเลในอ่าวไทย ซึ่งมีศักยภาพอุดมไปด้วยก๊าซและปิโตรเลียม การเจรจาภายใต้กรอบนี้มักจะหยุดชะงักเนื่องจากความซับซ้อนของเขตแดนทางทะเลและประเด็นเขตแดนทางบกที่เกี่ยวข้อง ทะเลจีนใต้ แม้ว่าข้อเรียกร้องทั้งหมดจะไม่ได้อิงตาม MOU แต่การไม่มีแนวปฏิบัติหรือ Code of Conduct ที่มีผลผูกพันทางกฎหมายระหว่างประเทศอาเซียนและจีน ทำให้ข้อเรียกร้องที่ทับซ้อนกันหลายข้ออยู่ภายใต้ข้อตกลงต่างๆที่กระจัดกระจายไป ซึ่งนำไปสู่ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นซ้ำๆและยากต่อการแก้ไข โดยสรุปแล้ว ข้อพิพาท MOU ที่ถูกลืมคือข้อพิพาทที่ได้มีการลงนามข้อตกลงเพื่อแก้ปัญหา แต่การตีความที่แตกต่างกันของข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลัง ควบคู่ไปกับชาตินิยมทางการเมืองภายในประเทศ ได้เปลี่ยนกรอบการทำงานนั้นให้กลายเป็นสะพานที่เปราะบางและถาวรเหนือรอยแยกที่ยังคงไม่ได้รับการปิดลง รากฐานทางประวัติศาสตร์ สนธิสัญญาไทยกับฝรั่งเศส ข้อพิพาทเขตแดนไทยกับกัมพูชามีรากฐานมาจากสนธิสัญญาที่ลงนามระหว่างสยามหรือประเทศไทย ในขณะนั้นกับฝรั่งเศส ในฐานะผู้ปกครองอินโดจีน ในช่วงต้นคริสตวรรษที่ 20 สนธิสัญญาปีพุทธศักราช 2447 หรือค.ศ.
1904 หลักการกำหนดเขตแดน สนธิสัญญาฉบับนี้กำหนดให้ใช้สันปันน้ำเป็นแนวเขตแดนหลัก โดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขา ซึ่งหมายความว่าเขตแดนจะลากไปตามแนวสูงสุดของภูเขาที่แบ่งน้ำไหลไปยังคนละทิศทาง การตั้งคณะกรรมาธิการ สนธิสัญญาฉบับนี้กำหนดให้มีการจัดตั้งคณะกรรมาธิการร่วม เพื่อดำเนินการสำรวจ และจัดทำแผนที่เพื่อปักปันเขตแดนตามหลักการที่ตกลงกัน สนธิสัญญาปีพุทธศักราช 2450 หรือคศ 1907 การแลกเปลี่ยนดินแดน สยามยอมยกดินแดนบางส่วน เช่นจังหวัดสิมราช พระตะบอง และศรีโสพลให้แก่ฝรั่งเศส เพื่อแลกกับการได้ดินแดนบางส่วน เช่นด่านซ้าย และเมืองตราดกลับคืนมา แผนที่ที่เป็นประเด็น สนธิสัญญานี้ได้นำไปสู่การจัดทำชุดแผนที่โดยคณะกรรมาธิการผสม แต่มีแผนที่ฉบับหนึ่งคือแผนที่มาตราส่วน1 ต่อ 200,000 ที่เป็นที่มาของความขัดแย้งหลักจนถึงปัจจุบัน ต้นตอของปัญหา แผนที่1 ต่อ 200,000 ความแตกต่างของแผนที่ฉบับนี้ถูกนำไปใช้ในการกำหนดแนวเขตแดน แต่ไทยหรือสยามยืนยันว่าไม่ได้ให้การรับรองแผนที่นี้อย่างเป็นทางการในฐานะเอกสารที่มีผลผูกพันทางกฎหมาย คดีปราสาทพระวิหาร 2505 ในคดีสำคัญที่สุดของประวัติศาสตร์ข้อพิพาท ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือ ICJ ได้ตัดสินให้ปราสาทพระวิหารอยู่ภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา โดยใช้แผนที่1 ต่อ 200,000 ประกอบการพิจารณา เนื่องจากไทยไม่ได้โต้แย้งหรือประท้วงแผนที่นี้อย่างเป็นทางการเมื่อมีการมอบให้ในอดีต ความเชื่อมโยงกับ MOU 2543 MOU 2543 ปี 2000 ถูกสร้างขึ้นเพื่อพยายามแก้ไขปัญหาที่ค้างคามาจากสนธิสัญญาเหล่านี้ โดยมีเป้าหมายเพื่อจะนำเอกสารและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้งหมดมาใช้ในการสำรวจและปักปันเขตแดนร่วมกัน เพื่อให้ได้เส้นเขตแดนที่ทั้งสองฝ่ายสามารถยอมรับได้ร่วมกัน แต่เนื่องจากทั้งสองฝ่ายยังคงยึดถือการตีความแผนที่และสนธิสัญญาที่แตกต่างกันอย่างลึกซึ้ง MOU จึงกลายเป็นเครื่องมือในการจัดการความขัดแย้งมากกว่าที่จะเป็นการยุติความขัดแย้งอย่างถาวร ประเด็นถัดไปทางเลือกในการสำรวจต่อ ข้อพิพาทเขตแดนที่เกิดจาก MOU ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของแผนที่เก่าเท่านั้น แต่ยังเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับการเมืองภายในประเทศและการทูตในปัจจุบัน ผลกระทบทางการเมืองภายในประเทศ เจาะลึกว่าข้อพิพาทไทยกัมพูชาถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการปลุกกระแสชาตินิยม หรือมีผลต่อการตัดสินใจเรื่องประชามติเกี่ยวกับ MOU ในปัจจุบันอย่างไร ข้อพิพาททางทะเลและทรัพยากร เจาะลึกถึง MOU 2544 ปี 2001 ที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนทางทะเลในอ่าวไทย ซึ่งเป็นประเด็นที่มุ่งเน้นเรื่องเศรษฐกิจและพลังงานที่สำคัญไม่แพ้กัน บันทึกความเข้าใจ MOU ปี 2544 เขตอ้างสิทธิทับซ้อนทางทะเล MOU 2544 หรือที่เรียกว่าบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย กับรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ว่าด้วยพื้นที่ที่ไทย และกัมพูชาอ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนกัน ได้ลงนามเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2544 ประเด็นหลักพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อน OCA พื้นที่ที่กล่าวถึงใน MOU นี้อยู่ในอ่าวไทย มีขนาดประมาณ 26,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งทั้งประเทศไทยและกัมพูชาต่างอ้างสิทธิ์ว่าเป็นส่วนหนึ่งของไหล่ทวีป และเขตเศรษฐกิจจำเพาะของตน พื้นที่ดังกล่าวมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเชื่อกันว่ามีแหล่งสำรวจปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาติอยู่ในปริมาณมหาศาล วัตถุประสงค์ของ MOU 2544 มีเป้าหมายหลัก 2 ประการ 1. การจัดการทรัพยากรร่วมกัน หรือที่เรียกว่า Joint Development Area เพื่อสร้างกลไกในการสำรวจและแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ทับซ้อนร่วมกัน โดยไม่ต้องรอให้การปักปันเขตแดนทางทะเลเสร็จสิ้น 2. การปักปันเขตแดนถาวร โดยกำหนดให้มีการเจรจาเพื่อแบ่งเขตแดนทางทะเลในพื้นที่ดังกล่าวให้เสร็จสิ้นในภายหลัง สถานะปัจจุบัน ความคืบหน้าที่หยุดนิ่ง แม้ว่า MOU นี้จะตั้งเป้าหมายเพื่อให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกัน แต่การเจรจาภายใต้กรอบ MOU 2544 ได้หยุดชะงักมาเป็นเวลานาน สาเหตุหลักมีหลายประการ 1. เงื่อนไขที่เชื่อมโยงกัน ทั้งสองฝ่ายมีความเห็นต่างในเรื่องวิธีการเจรจาและเงื่อนไขการแบ่งปัน โดยบางครั้งถูกเชื่อมโยงกับข้อพิพาทเขตแดนทางบก MOU 2543 ซึ่งมีความตึงเครียดสูง ทำให้การเจรจาคืบหน้าได้ยาก 2. ผลประโยชน์ที่แตกต่าง การตกลงเรื่องการแบ่งปันผลประโยชน์และสัดส่วน การลงทุนในการสำรวจทรัพยากรเป็นเรื่องซับซ้อน และเนื่องจากมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงมาก จึงทำให้การประนีประนอมทำได้ยาก ความสำคัญที่ถูกลืม แต่ไม่เคยหายไป MOU 2544 มีความสำคัญในฐานะกลไกที่ยังคงมีอยู่ ซึ่งสามารถนำกลับมาใช้ได้ทันที เพื่อปลดล็อกมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลให้แก่ทั้งสองประเทศ เมื่อใดก็ตามที่ความตกลงทางการเมืองเกิดขึ้น ในขณะที่ข้อพิพาททางบกเป็นเรื่องของอธิปไตยและศักดิ์ศรี ข้อพิพาททางทะเลนี้เป็นเรื่องของความมั่นคงทางพลังงาน และผลประโยชน์แห่งชาติ ซึ่งรัฐบาลของทั้งสองประเทศไม่สามารถมองข้ามได้ ข้อสรุปโดยรวม MOU ทั้งสองฉบับแสดงให้เห็นถึงความพยายามทางการทูตในการเปลี่ยนความขัดแย้งให้กลายเป็นกรอบแห่งความร่วมมือ โดย MOU 2543 มุ่งรักษาอธิปไตยเหนือดินแดนผ่านการปักปันเขตแดน และ MOU 2544 มุ่งรักษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจผ่านการพัฒนาร่วมกัน แม้ว่าจะมีปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการอยู่บ้าง แต่ MOU เหล่านี้ยังคงเป็นรากฐานทางกฎหมายสำคัญที่ทั้งสองฝ่ายต้องใช้เป็นแนวทางในการหาทางออกต่อไป ทะเลเดือดเกาะกูด เปิดประเด็นพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชา ใครได้ใครเสีย ความจริงที่ต้องรู้ MOU ไทยกัมพูชา ปี 2544 ประเด็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชา ปัญหาความสัมพันธ์ที่ยังคงค้างคา ประเด็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาได้กลับมาเป็นที่สนใจของสังคมอีกครั้ง หลังจากมีข่าวเกี่ยวกับความพยายามที่จะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อขอให้ยกเลิกบันทึกความเข้าใจ MOU ที่ได้ทำไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2544 หรือที่รู้จักกันในนาม MOU 44 ซึ่งเป็นข้อตกลงที่มีมาตั้งแต่รัฐบาลของอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตร ข้อตกลงนี้ถูกจัดทำขึ้นโดยมุ่งหวังที่จะสร้างกรอบการเจรจา และการพัฒนาพื้นที่ทับซ้อนในอ่าวไทยระหว่างไทยกับกัมพูชา โดยเฉพาะในพื้นที่ซึ่งคาดว่าจะมีแหล่งทรัพยากรปิโตรเลียมอยู่จำนวนมาก ที่มาของ MOU 2544 และปัญหาที่ตามมา MOU Memorandum of Understanding ปี 2544 ระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาได้รับการลงนามขึ้นในสมัยรัฐบาลของคุณทักษิณชินวัตร ซึ่งเป็นข้อตกลงที่มีจุดประสงค์หลักในการแก้ไขปัญหาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างสองประเทศ โดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาติ ที่ทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิ์ ข้อตกลงนี้ถูกตั้งขึ้นเพื่อปูทางให้ทั้งไทยและกัมพูชาสามารถร่วมมือกัน ใช้ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ทับซ้อนนี้อย่างยุติธรรมและมีประสิทธิภาพ โดยมิได้มุ่งหวังให้เกิดข้อพิพาทใหม่ในประเด็นเขตแดน ซึ่งเป็นแนวทางในการรักษาความสัมพันธ์และความมั่นคงระหว่างทั้งสองชาติให้มีเสถียรภาพ จุดมุ่งหมายและเนื้อหาของ MOU 2544 จุดมุ่งหมายของ MOU 2544 คือการให้ทั้งสองประเทศร่วมมือกันสำรวจและพัฒนาทรัพยากรปิโตรเลียมในพื้นที่ที่ยังไม่มีการกำหนดเขตแดนทางทะเลที่ชัดเจน เพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า โดยที่ไม่มีประเทศใดประเทศหนึ่งได้รับผลประโยชน์อย่างไม่เป็นธรรม ข้อตกลงดังกล่าวได้เน้นย้ำถึงความจำเป็นที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องทำงานร่วมกันในลักษณะของเขตพัฒนาร่วม ซึ่งหมายถึงการแบ่งผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่นั้นระหว่างไทยและกัมพูชาตามสัดส่วนที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกัน นอกจากนี้ MOU ยังเน้นให้ทั้งสองประเทศมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนของการพัฒนาพื้นที่ ตั้งแต่การสำรวจการผลิตไปจนถึงการแบ่งปันผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น การวิพากษ์วิจารณ์และปัญหาที่ตามมา แม้ว่าข้อตกลง MOU 2544 จะมีเป้าหมายเพื่อสร้างความร่วมมือที่เป็นมิตร แต่การลงนามในข้อตกลงนี้ก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากจากบางฝ่ายในประเทศไทย โดยมีข้อกังวลว่าข้อตกลงนี้อาจทำให้ไทยเสียเปรียบในเรื่องสิทธิทางทะเล โดยเฉพาะในพื้นที่รอบเกาะกูด ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดตราด ที่มีข้อถกเถียงว่าข้อตกลงนี้อาจเปิดโอกาสให้กัมพูชามาอ้างสิทธิเพิ่มเติม แม้ว่าเกาะกูดจะถูกจัดว่าอยู่ในเขตของประเทศไทยมาตลอดก็ตาม นอกจากนี้ยังมีความวิตกว่าการเจรจาภายใต้ข้อตกลงดังกล่าว อาจจะเป็นการเปิดช่องให้เกิดข้อเรียกร้องใหม่จากกัมพูชาในอนาคต การตอบสนองจากรัฐบาลไทย ในประเด็นนี้ทางรัฐบาลไทยได้ออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่าข้อตกลง MOU 2544 นั้น ไม่ได้นำไปสู่การสูญเสียอธิปไตยของไทยเหนือเกาะกูด โดยนายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ระบุว่าเกาะกูดยังคงเป็นของไทยมาโดยตลอด และข้อตกลงดังกล่าวไม่มีผลกระทบต่อการอ้างสิทธิ์ของไทย นอกจากนี้รัฐบาลไทยยังได้ย้ำว่าข้อตกลงนี้เน้นให้ทั้งสองประเทศใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างสมดุลและเป็นธรรม โดยไม่เปิดโอกาสให้มีการเรียกร้องสิทธิเพิ่มเติมจากกัมพูชาในพื้นที่เกาะกูด MOU 2544 เป็นข้อตกลงที่พยายามสร้างสมดุลในการใช้ทรัพยากรในพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยและกัมพูชา โดยยึดหลักการร่วมมือกันเพื่อผลประโยชน์ร่วม อย่างไรก็ตามความกังวลจากสาธารณะเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสียเปรียบในประเด็นเขตแดนยังคงเป็นข้อถกเถียงที่เกิดขึ้น ซึ่งรัฐบาลไทยต้องเผชิญกับการตั้งคำถาม และการวิพากษ์วิจารณ์จากบางฝ่ายในสังคมอย่างต่อเนื่อง ประเด็นเขตแดนและเส้นแบ่งทะเลในอ่าวไทยระหว่างไทยและกัมพูชา พื้นที่ทะเลในอ่าวไทยเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะแคบ และมีความเชื่อมต่อกันเป็นระยะทางยาวจากชายฝั่งของหลายประเทศ ซึ่งพื้นที่นี้ถูกแบ่งออกตามหลักการวัดเส้นเขตแดนทางทะเล 200 ไมล์ทะเล จากชายฝั่งของแต่ละประเทศตามกฎหมายทะเลสากล เมื่อมีการวัดระยะเส้นแบ่งดังกล่าว กลับทำให้พื้นที่ทะเลในบริเวณอ่าวไทย เกิดการทับซ้อนกันในบางส่วน ระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา ซึ่งส่งผลให้ทั้งสองประเทศมีข้อขัดแย้งเกี่ยวกับการกำหนดเขตแดนทางทะเล และสิทธิในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในบริเวณดังกล่าว ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2516 ประเทศไทยได้กำหนดเส้นเขตแดนของตนเองในรูปแบบเส้นสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลที่ได้รับการยอมรับในวงกว้าง โดยเส้นนี้ถือเป็นแนวแบ่งเขตที่ไทยอ้างสิทธิ์ในการแบ่งเขตทางทะเลกับกัมพูชา อย่างไรก็ตามกัมพูชาเองก็ได้วาดเส้นเขตแดนของตนเองในรูปแบบเส้นประสีแดง ซึ่งผ่านเข้ามาใกล้กับเกาะกูดในบางส่วน ทำให้เกิดข้อพิพาทระหว่างทั้งสองประเทศ ในด้านการเจรจา คุณสุรเกียรติ เสถียรไทย อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย มีบทบาทสำคัญในการเจรจาต่อรอง และการจัดทำบันทึกความเข้าใจ MOU ในปีพุทธศักราช 2544 ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ช่วยลดความตึงเครียดในประเด็นเขตแดนและสร้างความมั่นใจให้แก่ทั้งสองฝ่าย โดยในระหว่างการเจรจานั้น ผู้นำกัมพูชา สมเด็จฮุนเซน ได้เคยให้การยืนยันด้วยวาจาในการไม่เรียกร้องสิทธิ์เหนือพื้นที่รอบเกาะกูด และยอมรับว่าเกาะกูดเป็นดินแดนของประเทศไทย ซึ่งถือเป็นจุดยุติในข้อขัดแย้งที่มีมาอย่างยาวนาน การยืนยันของผู้นำกัมพูชานี้นับว่ามีความสำคัญ เนื่องจากสามารถลดความตึงเครียดทางการเมืองในกัมพูชาเอง ที่อาจเกิดจากการเรียกร้องพื้นที่เขตแดนที่ทับซ้อนกับประเทศไทย การจัดทำ MOU ดังกล่าวยังช่วยให้ทั้งสองประเทศ สามารถเดินหน้าทำงานร่วมกันเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจ และการบริหารทรัพยากรในทะเลอ่าวไทยอย่างเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย ในสมัยรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ประเด็นข้อตกลงบันทึกความเข้าใจ MOU ปี 2544 กลับมาเป็นหัวข้อที่ร้อนแรงอีกครั้ง เนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศไทย และกัมพูชาที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทดินแดนบริเวณปราสาทพระวิหาร ซึ่งเป็นเขตแดนที่ทั้งสองประเทศอ้างสิทธิ์อย่างเข้มข้น ในขณะนั้นการแต่งตั้งอดีตนายกรัฐมนตรีไทย คุณทักษิณชินวัตร ให้เป็นที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจของรัฐบาลกัมพูชา กลายเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดความไม่พอใจในประเทศไทย เนื่องจากมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เป็นมิตรต่อรัฐบาลไทย และส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศโดยตรง ในช่วงเวลานั้นรัฐบาลอภิสิทธิ์จึงมีความพยายามในการหาทางออกเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศไทย และยุติความขัดแย้งในเรื่องเขตแดน จึงได้ยื่นคำร้องขอให้ยกเลิก MOU 2544 ซึ่งเป็นข้อตกลงสำคัญที่กำหนดแนวทางการเจรจาเขตแดนระหว่างไทยและกัมพูชา โดยมีเนื้อหาสำคัญในเรื่องการป้องกันไม่ให้แต่ละฝ่ายดำเนินการใดๆที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งทางดินแดน อย่างไรก็ตามการยกเลิกข้อตกลงดังกล่าวไม่สามารถดำเนินการได้โดยทันที เพราะต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์และขั้นตอนของกฎหมายระหว่างประเทศ แม้ว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์จะพยายามยกเลิกข้อตกลงนี้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติและสร้างท่าทีที่เข้มแข็งแต่เนื่องจากข้อจำกัดทางกฎหมายระหว่างประเทศการยกเลิก MOU 2544 ในครั้งนั้นไม่ได้รับการยอมรับตามหลักกฎหมายสากล ทำให้ข้อตกลงดังกล่าวยังคงอยู่ในสถานะที่มีผลบังคับใช้ตามกฎหมายจนถึงปัจจุบัน ขณะเดียวกันเรื่องนี้ได้จุดกระแสการวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมไทยอย่างกว้างขวาง โดยมีทั้งฝ่ายสนับสนุนที่มองว่าการยกเลิก MOU จะเป็นการรักษาผลประโยชน์ของชาติและฝ่ายที่มองว่าการคงข้อตกลงไว้เป็นสิ่งสำคัญต่อการเจรจาทางการทูตเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าทางทหาร ผลกระทบและอนาคตของทรัพยากรในพื้นที่ทับซ้อนในอ่าวไทย การแบ่งปันผลประโยชน์และความร่วมมือระหว่างไทยกัมพูชา ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนในอ่าวไทยเป็นหนึ่งในประเด็นที่ซับซ้อนและท้าทายต่อทั้งการเมืองเศรษฐกิจ และการจัดการทรัพยากรของทั้งประเทศไทยและกัมพูชา พื้นที่นี้มีศักยภาพที่สำคัญเนื่องจากเป็นแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่ยังไม่ได้รับการพัฒนามากนัก ทรัพยากรเหล่านี้อาจมีความสำคัญยิ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และเสริมสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับทั้งสองประเทศ อย่างไรก็ตามการรอคอยให้ได้ข้อสรุปในการแบ่งปันผลประโยชน์ อาจส่งผลให้ทรัพยากรดังกล่าวต้องถูกละเลยและการใช้ประโยชน์อย่างเต็มประสิทธิภาพอาจเป็นไปได้ยาก 1. ความสำคัญของทรัพยากรในพื้นที่ทับซ้อน น้ำมันและก๊าซธรรมชาติในพื้นที่ทับซ้อนเป็นทรัพยากรที่หายากและมีมูลค่าสูงซึ่งหากสามารถเข้าถึงได้ จะสามารถนำมาใช้สนับสนุนการพัฒนาทางเศรษฐกิจลดการพึ่งพานำเข้าพลังงานและเสริมสร้างความมั่นคงทางพลังงานของประเทศ การพัฒนาทรัพยากรนี้จะมีผลอย่างมหาศาลต่อรายได้รัฐ การสร้างงานและการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่อาจส่งผลถึงภูมิภาคโดยรวม แต่ในทางกลับกัน หากเกิดความขัดแย้งหรือไม่สามารถหาข้อยุติได้เร็วพอความล่าช้าอาจส่งผลให้สูญเสียโอกาสในการพัฒนาที่มีศักยภาพ 2. ความท้าทายทางการเมืองและกฎหมาย การเจรจาในพื้นที่ทับซ้อนนี้ยังคงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนการกำหนดขอบเขตการครอบครองและแบ่งปันผลประโยชน์มีทั้งความซับซ้อนทางกฎหมายระหว่างประเทศและความขัดแย้งทางการเมือง ทั้งสองประเทศต้องเผชิญกับข้อจำกัดทางกฎหมายระหว่างประเทศที่กำหนดไว้ภายใต้กฎหมายของสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเล UNCLOS ซึ่งต้องการความเข้าใจและการเจรจาอย่างรอบคอบ นอกจากนี้การเจรจายังเผชิญความท้าทายจากแรงกดดันทางการเมืองภายในประเทศ ที่อาจทำให้เกิดความไม่พอใจของประชาชนหากรู้สึกว่าข้อสรุปไม่ได้เอื้อประโยชน์ต่อประเทศของตนเอง 3. ผลกระทบในอนาคตหากสามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้ หากไทยและกัมพูชาสามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้ในพื้นที่ทับซ้อนนี้ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นอาจส่งผลดีในหลายด้าน อาทิการพัฒนาเศรษฐกิจ การเข้าถึงและพัฒนาทรัพยากรในพื้นที่ทับซ้อน จะช่วยเสริมสร้างรายได้ให้กับประเทศ ลดการพึ่งพาพลังงานนำเข้าและเพิ่มโอกาสในการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง ความร่วมมือในด้านพลังงาน การทำงานร่วมกันระหว่างไทยและกัมพูชาจะสร้างเสถียรภาพในภูมิภาค ทำให้การบริหารจัดการพลังงานมีประสิทธิภาพและลดต้นทุนที่เกี่ยวข้อง การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความร่วมมือในพื้นที่ทับซ้อนนี้จะเป็นปัจจัยที่เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างไทยและกัมพูชา อันเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างความมั่นคงและความสงบสุขในภูมิภาคอาเซียน 4. บทบาทของอาเซียนและประชาคมโลก ในกรณีที่การเจรจาระหว่างไทยและกัมพูชาไม่สามารถบรรลุผลได้สำเร็จ การเข้ามามีบทบาทของอาเซียนอาจเป็นทางออกหนึ่ง ที่ช่วยในการไกล่เกลี่ยและประสานงานร่วมกัน เพื่อให้สามารถหาทางออกที่สมดุล และเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายได้ นอกจากนี้การเข้ามาช่วยเหลือจากองค์กรนานาชาติ เช่น สหประชาชาติ หรือศาลโลก อาจช่วยเสริมสร้างความยุติธรรม และความน่าเชื่อถือ ในการเจรจาและแบ่งปันผลประโยชน์ในพื้นที่นี้ การจัดการทรัพยากรในพื้นที่ทับซ้อนในอ่าวไทย เป็นประเด็นที่ทั้งซับซ้อนและจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือและการเจรจาอย่างจริงจังจากทั้งสองประเทศ หากสามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้ จะเป็นโอกาสที่สำคัญในการพัฒนาทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งยังสามารถเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและพลังงาน อีกทั้งยังสร้างความสัมพันธ์อันดีที่ยั่งยืนระหว่างไทยและกัมพูชาในภูมิภาคอาเซียน บทสรุปและแนวทางการแก้ไขปัญหา ปัจจุบันความสำคัญของพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลยังคงอยู่ในความสนใจของทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรใต้ทะเล เช่นน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ซึ่งหากการเจรจาไม่สามารถหาข้อยุติได้ในเร็วๆนี้ มูลค่าของทรัพยากรเหล่านี้อาจลดลงตามกาลเวลา ทางรัฐบาลทั้งสองประเทศจึงจำเป็นต้องเร่งหาทางออกที่ชัดเจน เพื่อการใช้ประโยชน์อย่างเต็มประสิทธิภาพและป้องกันไม่ให้เกิดข้อขัดแย้งในระยะยาว